ความเคารพในพระพุทธเจ้า เรื่องเคยมีมาแล้ว พระสมณโคดมทรงแสดงธรรมแก่บริษัทหลายร้อย สาวกของพระสมณโคดมรูปหนึ่งไอขึ้น เพื่อนพรหมจารีรูปหนึ่งใช้เข่าสะกิดเตือนให้รู้ว่า ท่านจงเงียบเสียง พระผู้มีพระภาคกำลังแสดงธรรม จะไม่มีเสียงจามของสาวก แม้สาวกของพระสมณโคดมลาสิกขาออกไป เป็นคฤหัสถ์ก็ยังกล่าวสรรเสริญพระศาสดา พระธรรม พระสงฆ์ ไม่ติเตียนผู้อื่น ติเตียนเฉพาะตนเองว่า ถึงพวกเราจะไม่ได้มาบวชในพระธรรมวินัยนี้ แต่ไม่อาจประพฤติพรหมจรรย์ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์จนตลอดชีวิตได้ เป็นคนไม่มีบุญ มีบุญน้อยเสียแล้ว สาวกของพระสมณโคดมเหล่านั้น ก็ยังสมาทานประพฤติสิกขาบทห้าประการ สาวกทั้งหลายสักการะเคารพบูชาพระสมณโคดมด้วยอาการอย่างนี้ นอกจากสักการะเคารพแล้ว ยังอาศัยพระสมณโคดมอยู่